สวัสดีค่ะ ชื่อหยินค่ะ ตอนนี้เป็นคุณแม่มีลูกสองคนนะคะ คนโตเป็นลูกสาวค่ะ ชื่อไอรีน อายุ สิบแปด ปีค่ะ กำลังจะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีค่ะ คนที่สองเป็นลูกชาย ชื่อน้องไบรอันนะคะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ กำลังเรียนอยู่ในระดับป ห้า ค่ะ สำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ ในธีมของคริสตจักรเรื่อง The Powerful Mom หรือว่าคุณแม่ผู้เป็นพลังชีวิตนะคะ ก็เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยที่แตะต้องใจทำให้เราระลึกถึงว่านอกจากตัวเองที่วันนี้เราเป็นแม่ที่เราได้รับพลังแห่งชีวิตจากคุณแม่ของตัวเองแล้วเนี่ย วันนี้สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดเลยนะคะ สำหรับลูกคืออยากให้เขาได้กลายเป็นคนดี เป็นคนที่รักพระเจ้า เป็นคนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ตลอดชีวิตการเป็นแม่ในครอบครัวนะคะ เราพยายามมากเลยที่จะทำสิ่งทำหน้าที่ของการเป็นแม่ที่เป็นแบบอย่างกับเขา เพราะว่าลูกเรียนรู้ผ่านการซึมซับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ การที่ช่วงที่เวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่รู้ว่ามีลูก แล้วก็เป็นช่วงที่เราเลี้ยงดูเขา สิ่งสำคัญมากเลยก็คือการที่เราพยายามเข้าใจเขา ให้กำลังใจเขา support เขา และอยู่เคียงข้างเขา ตลอดเวลาบอกเขาว่าแม่รักลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร เพราะว่าลูกเป็นลูกของเรา ลูกเป็นลูกของแม่ ลูกเป็นของขวัญของพระเจ้าที่ให้กับแม่ และลูกเป็นลูกที่แม่จะรักตลอดไปค่ะ เหตุการณ์หนึ่งที่จำได้ตอนที่ไอรีนเป็นเด็กนะคะ ก็ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งให้ไอรีนฟัง หนังสือเล่มนี้พูดว่าหนูสามารถรับมือกับมันได้ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้ก็มีหัวข้อหนึ่งนะคะ ก็คือตอนที่ ถึงเวลาที่หนูจะต้องไปเจอคุณหมอฟันนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็ตอนที่อ่านให้เขาฟังก็ได้บอกเขาว่าถ้าวันหนึ่งที่เขาจะต้อง แม้เป็นเด็กเนี่ย เขาก็จะต้องไปเจอคุณหมอฟันเนี่ย เขาไม่ต้องกลัว ให้เขารู้ว่าเขาจะสามารถรับมือกับมันได้ และการดูแลฟันโดยคุณหมอฟันนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และหลังจากนั้นก็ลืมไปแล้วว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนั้นให้เขาฟัง จนถึงวันที่เขาจะต้องไปเจอหมอฟัน แล้วก็ในวันนั้นที่เราส่งเขาเข้าไปที่ห้องหมอฟันแล้ว หลังจากที่เขาออกมาเนี่ย ก็ได้สอบถามเขาว่าเป็นไงบ้าง ลูกเจ็บฟันไหม คุณหมอฟันทำยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าหนูไม่ร้องเลย คุณหม่ามี้ แล้วหม่ามี้ก็เลยถามเขาว่า แล้วหนูรู้สึกยังไง หนูคิดอะไรอยู่ในใจ เขาก็บอกว่าเขาจำคำหนึ่งได้ แล้วเขาก็พูดอยู่ในใจว่าหนูสามารถรับมือกับมันได้ ทำให้ เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ คิดถึงเมื่อไหร่ก็รู้สึกยิ้ม เพราะว่า เป็นสิ่งที่เมื่อเราพูดสิ่งใดกับลูก สิ่งเหล่านั้นเนี่ยลงไปในใจของเขาจริงๆ คำพูดของคุณแม่มีผลต่อลูกเสมอค่ะ มีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่คริสตจักรแห่งหนึ่งมีค่ายการแสดง ตอนนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นค่ายที่เหมาะสำหรับไบอัน แล้วก็อยากให้เขาได้มีส่วนในการที่จะจอยการแสดงกับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นการแสดงแรกเลยนะคะ หลังโควิด สิบเก้า ที่ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเด็กๆต้องถูกเก็บตัว แต่ครั้งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นค่ายแรกที่มีการเด็กๆทุกคนเพิ่งกลับมา แล้วก็คริสตจักรหลายๆที่ก็เพิ่งเปิดนะคะ เลยรู้สึกว่า สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าก่อนหน้านั้นลูกเก็บตัวไว้นานมาก ไม่รู้ว่าลูกจะพร้อมในการออกไปเจอกับคนอื่นไหม แล้วก็ไม่ใช่เป็นการเจอธรรมดา เขาจะต้องเอ่อมีส่วนในการแสดงได้ไหม ซึ่งจริงๆก็ในเวลานั้นไบอันเองเขาก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าการเก็บตัวในช่วงโควิด สิบเก้า นานเกินไปด้วย ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ให้กำลังใจเขาและบอกว่าให้ลูกทำให้ดีที่สุด แล้วก็เมื่อลูกจอยค่ายครั้งนั้นอยากให้ลูกมีความสุข อยากให้ลูกสนุกกับมัน ไม่ต้องรู้สึกเครียด สิ่งนี้ทำให้เขาก็รู้สึกว่าเขาจะพยายาม แล้วเขาก็อยากจะทำให้ดีที่สุด เมื่อเขาได้จอยในการแสดงนั้น ปรากฏว่าไบอันได้กลายเป็นหนึ่งในนักร้องเดี่ยวในการแสดงนั้น แล้วก็ร่วมแสดงกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขค่ะ
Wish it could be easy. Why is life so messy? Why is pain a part of us? There are days I feel like nothing ever goes right. Sometimes it just hurts so much. But you're here, you're real. I know I can trust you.
และตลอด สิบแปด ปีในชีวิตการเป็นคุณแม่ที่ลูกโตลูกคนโตก็อายุครบ สิบแปด ปีแล้ว แล้วก็คุณเล็กก็ สิบเอ็ด ขวบ สิ่งสำคัญมากเลยในครอบครัวของเราตั้งแต่เขาเกิดนะคะ ที่เขาออกจากหลังจากที่เขาคลอดแล้วก็ออกจากโรงพยาบาล ในครอบครัวของเราไม่เคยพาเขาขาดโบสถ์เลยสักอาทิตย์หนึ่ง เมื่อเขายังเด็กๆตัวเล็กๆ เราก็อุ้มเขา คุณแม่อาจจะยังปวดท้องผ่าตัดเดินขึ้นไปในห้องประชุมไม่ได้ ก็นั่งอยู่ที่หน้าห้องประชุมอุ้มเขาเพื่อนมัสการพระเจ้า แล้วก็แม้ในช่วงโควิดที่ผ่านมาคริสตจักรไม่สามารถมาเจอกันได้ แดดดี้ก็ลุกขึ้นเทศนาทุกวันอาทิตย์ในช่วงโควิด คนที่นั่งฟังอยู่ใกล้ๆก็คือลูกๆ แล้วก็ตัวข้าพเจ้าเอง เพื่อที่จะบอกเขาว่า แดดดี้หม่ามี้เห็นความสำคัญของการมาคริสตจักร แดดดี้เห็นหม่ามี้ให้ความสำคัญมากกับการเดินกับพระเจ้า แล้วก็พูดกับหนูได้ว่า แดดดี้หม่ามี้ตลอดที่ดูแลหนูมา ไม่เคยให้หนูขาดโบสถ์เลยสักอาทิตย์ เพื่อให้หนูรู้ว่าเราต้องรักพระเจ้า เราต้องเลือกพระเจ้าก่อน และเราให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้เราได้พูดกับทั้งลูกสาวและลูกชายอยู่ตลอดเวลาว่า พ่อแม่คาดหวังให้หนู รู้ว่าพ่อแม่รักหนู รักในสภาพที่หนูเป็น รักในสภาพที่หนูไม่ได้ต้องเพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แต่ขอให้หนูรู้ว่าหนูเป็นที่รักของเราเสมอ และพ่อแม่จะอยู่เคียงข้างในทุกเส้นทางในชีวิต และจะพร้อมเสมอไม่ว่าลูกจะเข้มแข็งหรือในท่ามกลางความอ่อนแอ สำหรับคุณแม่นะคะ แน่นอนว่าความเป็นแม่ได้เกิดขึ้นเมื่อเรารู้ว่ามีชีวิตเล็กๆเกิดขึ้นในท้องของเรา และบทบาทของแม่ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นบทบาทที่มีพลัง และเป็นบทบาทที่ยังมีผลต่อลูกของเรา แน่นอนว่าความรัก ความอดทน ความใส่ใจ การอยู่เคียงข้างเขา หัวเราะกับเขา ร้องไห้กับเขา เป็นสิ่งที่จะเป็นพลังชีวิตให้กับลูกของเราทุกคนตลอดไปค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนที่จะเป็นพลังชีวิตให้กับลูกของเราทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ